มันก็ยิ่งจะหมักลงไปเรื่อยๆนะครับ
ไถหรือจั่งซี้
หญ้าจะเกิดให้มันเกิดเลย แต่ว่ามันจะไปย่อยฟาง ย่อยย่อยมันก็สิเป็นปุ๋ยในหน้าเฮาเฮาก็สิบ่ได้เผา
อ๋อ
รัฐบาลไทยมีตอนนี้เพราะอะไรครับทำไมมันถึงดัง เพราะรัฐบาลไทยประกาศว่าถ้าใครเผาโดนจับ
โอ้
เอ้ยขอขอถามน้องได้บ่อันเฮาใช้ได้แต่กับนะเฮากับส่วน
โอ้ยอย่าฝ่าวบ่ทันได้ฮอด ใจเย็น
อยาก
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ๆนะอย่าใจเย็นๆนะครับโปหน้านี่สิ เราตัด ถ้าให้ดีเราไถทิ้งไว้เลย
ไถทิ้งแล้วก็
อ่าไถกบไว้เลยคำว่าไถยากกับว่าตอบกับสี่ก้อนก็ได้
พ่นฉีด
ว่างยังไม่ต้องไปไถ และช่วงทำนานู่นแหละฝนมากกุหลาหน้ามาแล้วเขาจัง ไถแล้วก็ฉีด
อ๋อ
นะครับ แล้วจะมีข้อยกเว้นอยู่นะ
โดย
นะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ย กาบมะพร้าวเนี่ย ผู้ใดมีกาบมะพร้าว
มี
ต้นมะพร้าว
มี
คิดว่าย่อยยังเสียจักมือ เนี่ยให้มันเป็นแบบเนี้ยตัดปึ้งออกมาย่อยสิได้จักมือนี่กี่วัน
เดือน
เอาแบบตามปกติบ้านเฮา
เดือนหนึ่งบ่
เนี่ยเป็นแบบนี้นะ
มันแข็งเนาะ เดือนหนึ่งบ่
อันนี้สิบสี่วัน
สิบสี่บ่ โอ้
สิบสี่วัน เขายางไปได้สิมันก็ว่าได้หมายเขาว่ามันสิยุยเป็นปุ๋ยผงอันนั้นมันดีเกิน แต่ว่าสิบสี่ สิบสี่ถึงยี่สิบวันเนี่ยเราฉีดทิ้งไว้ใช่ไหมเข้ายางไปมันก็สิ
อ่อน
ยุบลงไปเลยหมายความว่ามันจีมันจีขาดออกจากกัน
ยุบลงโอ้ อ๋อ คักคัก
แบบแบบมันค่อย
ใช่มันจีพลอยแบบเขาคือเข้ายางไปเขาจะรู้สึกว่ามันพลอยเลย
โดย
มันมันจะบ่มีแก่น
นะครับ แมนครับแต่ว่าขันมันเหลือมันสีเหลืออันใหญ่ๆนี่แหละแต่ว่ามันก็จะค่อยลุยๆนี่ถ้าบ้านเรากันเท่าถีไปสิพอตั้มก็
จะบ่แก่นจะบ่แข็ง
สองสามเดือนเนาะ อันนี้คือสิบสี่ถึงยี่สิบวันรู้เรื่อง
จะได้เห็น
อ่า
ต้องได้
จูดวันนี้เขาก็ต้องไปจูดแล้วเข้าตัดซับแล้วเขาก็ฉีด
เอาต้น
Microsoil
ฉีด
ทิ้งไว้เราก็จะได้ไปปุ๋ยในดินด้วย นะครับ นี่เห็นไหมเศษอาหารน้ำบานห้องสีน้ำกีซีน้ำไหลออกจากของหน้าเขาเศษเศษคอกหมูคอกอย่างเงี้ยเศษเราสามารถฉีดได้
อ๋อคัก
มันช่วยพวกคอกหมูคอกอย่างเศษ มันสามารถป้องกันพวกโรคในหมูที่จะเกิดขึ้นได้ กลุ่มเชื้อโรค กลุ่มพวกเท้ากีบ กลุ่มพวกกากเกลื้อนในหมูพวกเนี้ย
อ๋อ
สามารถใช้ได้ ไม่ใช่ว่าหมูเป็นโรคแล้วก็ไปเอาไปสีใส่หมูได้พ่อแม่เด้ต้องฉีดตั้งแต่มันยังไม่เป็นหรือแปลงนี้มันเป็นแล้วฉีดได้เลย แมนครับพวกนี้มันจะป้องกันได้เพราะว่าเป็นเชื้อที่กินเชื้อ เดี๋ยวจะพาจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยโรคที่มันจะจัดการได้โดยที่เราเคลมแบบอ้าปากเปิดเผยเคลมได้เลยผู้ใดอยากแย่งมึงแย่งมาเลย นะครับ
โรคเม็ด
โรคอะไรครับโรคเม็ดด่างโรคกาบใบแห้งโรคใบติด อะไรอีกครับโรคเน่านี่ ปลายฝนต้นหนาวบานเขาเป็นเราเนี่ย
โดย แม่น
เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมโรคโคนเน่าโรคใบไหม้โรคราแป้งอยู่น้ำ บักทั่วบักแตงเห็นปะมันเป็นป่านขาวๆอ่ะ
โดย
ถ้าแปลงไหนเป็นมันจะเป็นตลอดไม่มีหาย ถ้าเรารู้ว่ามันแปลงนี้เป็นเราฉีดเลยรับรองไม่มีไม่มีเกิดเลย นะครับอันนี้คือข้อดีโดยที่เราไม่เป็นอะไรด้วยเพราะเราไปเสี่ยงใส่สารเคมี
โดย
ครับ
ตัวอย่างว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้เราจะผสมน้ำที่แต่ทางดินไปเลยบ่
อืมอย่าเฝ้าเพราะจะหอดเดี๋ยวเนาะ แล้วมันเฝ้ารอดวีซ่าเนาะ ใจเย็นๆเนี่ยเนาะ
มีแต่มี
โรคโคนเน่าเหี่ยวเขียวบ้านเฮาพอดู
โดย
บักพริกเขียวเขียวอยู่ที่ซื่อนี่
เหี่ยว
อยู่ดีกับเหี่ยวสลุบลงไป
โดย แม่น หมาก
สบาย
หมากเปื่อย
ถ้ามีอย่างเงี้ยสบาย
หมากเหี่ยวหมากอยู่ดีก็เหี่ยว
นะครับ นี่บักม่วงเขาเรียกว่าภาษาวิชาการเขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนส บักม่วงประคบประหงมแห้งปลูกไว้ต้นเดียวเอาพันธุ์มาตะนอกสิกินผู้เดียว มันสุกแก่แล้วคอยเด็ดมากเนี่ยเพื่อน พอเรามาตั้งไว้บ่มไว้สองสามมือเราเป็นแบบนี้เลย นี่คือเกิดจากโรคที่มันติดเชื้อตั้งแต่แรกแล้ว ไม่บอกบางทีเขาเอาบักม่วงมาบ่มเนาะปีไหนบักม่วงหน่อยๆเขามาบ่มกับว่าได้ว่าได้ลนบักม่วงกับว่าได้ลน
โดย แม่นแม่น
สังเกตไหมแต่เราไม่เคยได้สังเกตเนาะ
เคยเห็น เห็น เห็น
ประคบประงมมากปลูกมังนั่นมานี่ประคบประงมมากพอพ่อเอามาบ่มไว้สุกเน่าซ้ำมันคือเกิดจากการติดเชื้อของโรคเนาะ
โดย
นะครับโรคนี้บ้านเขาก็เจอโรคตายพาย
โดย
กล้วยกอไดไส้ก็คือตัดต้นที่มันตายพายออกแล้วก็ผสมแล้วก็ลาดได้เหงาเลยแล้วมันจะไม่เป็นอีก นะครับกล้วยตายพายนะครับโรคไหม้เนี่ยพวกโรคลาพวกเนี้ยสบายนะครับกล้าพูดเลย
โดย
นะครับเนี่ยโรคพวกนี้เราก็ไปโทษอะไรครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหลายๆคนก็มีความรู้แน่บอกว่ามันเป็นโรคแต่คุณเอายาอะไรครับยาฆ่าเชื้อรามาจัดการมันก็ไม่หาย แล้วก็บอกว่าดื้อยาผมจริงไม่ใช่ รักษาไม่ถูกอาการ นะครับเดี๋ยวพวกนี้เราจะได้เจาะลึกเนาะเจาะลึกกันไปถึงหนุ่มข้างในมันเลยเดี๋ยวมีภาพให้ดูกัน
โรคแคนเกอร์
เดี๋ยวก็ต้องทายดอกอันนี้ มันมีอย่างทายดีกว่านี้ ต่อมาช่วยจัดการพวกไส้เดือนฝอยบ้านเขาเอิญเสียนดิน เนี่ยจะเป็นตัวอย่างนี้ ไม่ว่าไม่ขีดไส้เดือนแต่ว่ามันลักษณะเหมือนเฉยๆเขาก็เลยว่าไส้เดือนฝอยแต่ความจริงไม่ใช่ตระกูลเกี่ยวกับไส้เดือนเลย
ไส้เดือนฝอย ปากเจาะ แมงไม้บ่
เป็นเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เขาปลูกอย่างมันจะทำให้หัวมันหัวอย่างเป็นกระดานกระดานน่ะ
แข็งแข็งเนาะ
อัน
บ้านเขาเอิ้นว่าเสียนดินกินมันแก้วมันเผาน่ะนี่แหละเกิดจากตัวนี้
ตัวนี้บอก
เกิดจากตัวนี้ อ่า
มันติดจอมา
แล้วทีนี้อันนี้ก็คือ ไรแดง
ลายแดงโดย
และวันนี้จะมาบอกวิธีเลย ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวพวกมัน แค่เห็นร่องรอยการเข้าทำลายมันเราจะรู้เลยว่าอะไร
อ๋อ
วันนี้มีสอน อ๋อแน่นอนนะครับ
อู
ถ้าใครไม่มาละพลาดมาก็ไม่ได้รับเพิ่มเพราะว่าห้องเต็มนะครับสะใจเลยอ่ะแล้วมาเจาะเรื่องออกไปในสิบสายพันธุ์อย่างนี้อย่างแน่ให้จำเป็นกลุ่มเนาะถ้าใครจำชื่อได้ก็จะดี
้
เพราะว่าอยู่ในข้อสอบมีชื่อเนาะ
โอ้
แต่ว่าจะเขียนแบบนี้หรอกไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษให้หรอก
เอสเปอร์
เชื้อตัวที่หนึ่งชื่อว่า Aspergillus
ชิลัส เอสเปอร์ชิลัสเอสเปอร์ชิลัส
Aspergillus แต่หนางานที่เขาใส่จริงนะหน้างานที่เราใช้จริงเราก็บอกว่าเป็นเชื้อกลุ่มย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เนาะเชื้อทั้งหมดเราจะมีสามกลุ่ม ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ข้อที่สอง
บำรุง
เราป้องกันโรคพืชกลุ่มที่สามป้องกันแมลงศัตรูพืช
ป้องกันโรคพืช
แค่นี้เนาะเวลาหนางานเท่าแต่ว่าวันนี้มันเป็นคอร์สที่มัน advance แล้วก็ขอพูดเต็มๆมันเนาะโอเค
ลูกพืชกับพืช
ย่อยสลายอ่านะครับต่อมาเชื้อเชื้อหนึ่งตัวมีมีกล่องมั้เรามีเรามีขายไหมอยู่เรา
มี
มีบอ
ทันฟอร์ม Microsoil บ่ Microsoil บ่มี
มา ไมโครซอย
มีอยู่หลุม
เดี๋ยวพี่ไปเอาทุกตัวมาเลย เอาขึ้นมาเลย เอาอย่างละอันเอาขึ้นมานะครับเอ่อมีเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่า Aspergillus หน้าตาเป็นอะไรหน้าตาเป็นจังซี่หน้าตาเป็นสีเวลาเขาเพาะเชื้อแล้วเขาเอาเชื้อเนี่ยไปใส่กล่อง แล้วก็ซองเบิ่งกำลังขยายจากประมาณหนึ่งพัน
โอ้
ก็คือเอาเชื้อมาวาง แล้วก็หยดน้ำมันแล้วไปส่องกล้องดู ครั้งต่อไปถ้ามันมีการประสบความสำเร็จของเราเดี๋ยวผมจะขนกล้องมาให้เราดู อาจจะไปเช่าสักสถานที่หนึ่งอาจจะไปกสิกรรมหอประชุม
โอ้
แล้วก็เชิญกสิกรรมใครอยากเรียนเข้ามา เราไปพูดเรื่อง transform เลย แล้วพูดเรื่องการวินิจฉัยโรคอย่างเดียวเนาะเราจะได้ขยายปุ๋ยเราไปด้วยเนาะในตัวเนาะ
โดย
ตีเนียน
อีเนียน
นะหน้าเวลาส่องกล้องแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ หน้าที่มันคือนะครับ พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันยากเกินยากเกินเท่าครั้งต่อไปถ้าเราได้เจอกัน คนที่สอบผ่าน จะได้มาจำพวกนี้แหละ
โอ
ผมจะเป็นคนป้ระกบเอง เพราะว่าจะปั้นพวกคุณให้เป็นผู้เชี่ยวชาญไงนะครับ ก็เลยบอกว่าคอร์สนี้จะไม่มีสายงาน เดี๋ยวผมพาไปไปต่างประเทศก็ได้ไปด้วยกันนะครับ
ไปอุดมใส่เลยเนาะ
อะไรนะครับ
อุดมไซ
รวมเลยใครอยากให้ไปอ่ะ เป็นรวมกับเจ้าเมืองเลย เดี๋ยวผมมาให้อะไรจักลอยนะอะไรจักลอยนะ เตรียมหอประชุมไว้เดี๋ยวผมมาประชุมนะ
โดย
คุยกันนะ ผมจะมาครั้งเดียวแล้วก็จะวิ่งวิ่งวิ่งสายก็คือสายนี้จบสายนั้นมารับไปต่อเลย ตายกว่านี้กูจะสร้าง
นะ
นะครับหน้าที่มันคือย่อยสลายพวกเศษใบไม้เศษซากพืชซากสัตว์ ต่อมามีน้องตัวหนึ่งชื่อว่าเอสเปอร์จิลัสเหมือนกัน
แอสเปอร์จิลัส เอส พี number สอง
หุ้นสองเป็นน้องน้องน้องนี่นอก
เบอร์สอง แอสเปอร์จิลัส
เหมือนเมื่อว่าหันเป็นไอว่านี่เป็นน้องเอสเปอร์จิลัส
แอสเปอร์จิลัสแอสเปอร์
อะไรครับทำหน้าที่เหมือนกันย่อยเหมือนกัน แต่สปอร์มันจะเป็นสีขาวเหลือง เวลาเขาเอาสปอร์เนี่ยเคลียร์เล็กๆเคลียร์เล็กๆเลยเด้เคลียร์จิ๊กไปแล้วไปใส่กระจก แล้วก็หยดน้ำมันแล้วก็ซอกกล่องมึงมันจะเป็นสปอร์แบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตามัน ถ้าจะเอาลึกๆมันก็จะทำหน้าที่ย่อยพวกโปรตีนไขมันนี่นะครับมันจะทำเอาเรียงไว้ตรงนั้นเลยครับพี่ขอบคุณครับ นี่เห็นไหม ใบพืชจะเป็นยังไงใครได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับถ้าใครสอบผ่านแล้วก็ติวเพิ่มเติมประมาณปลายปีมันจะรวมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเนาะมันจะมีตัวเป้งๆมาเดี๋ยวเราจะเชิญไปที่ไทย แล้วเราจะพาไปทำอย่างเงี้ยอยู่ในห้องแลบ นะครับเอาให้ได้นะ มันมีสิทธิพิเศษนะมันดีกว่าเที่ยวต่างประเทศนะบอกเลยเพราะว่าน้อยคนมากที่ได้เข้าไปเจาะอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือผนังเซลล์เนาะเซลล์เขาเป็นสิละใบไม้อ่ะเขาตัดเชือก
แอสเปอร์จิลัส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 
ตัดใบไม้เชือกเวลาไปส่องกล้องมันจะเป็นแบบนี้
เปอร์จิลัสแอสเปอร์จิลัสอืม
มันก็จะเป็นเลี่ยมๆสิแล้วแล้วจุดๆอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเมสคลอโรพลาสอันนี้เล่าให้ฟังไม่มีในข้อสอบนะคำว่าเมสคลอโรพลาสนะ เมสคลอโรพลาสในเมสคลอโรพลาสจะมีคลอโรฟิล เคยได้ยินผลิตภัณฑ์ตัวเราไหมคำว่าทีคลอโรพลาส
คลอโรฟิล ครับ
คลอโรพลาสนี่แหละ ทีคลอโรพลาสในคลอโรพลาสคือคลอโรฟิล ในคลอโรฟิลมีวิตามิน บี หนึ่ง เป็นองค์ประกอบเห็นไหมเรากินมันก็เลย fresh ใช่ไหม
ครับ
นะครับ ต่อมาเชื้ออีกตัวหนึ่งชื่อว่าไลโซปัส
แอสเปอร์จิลัสแอสเปอร์
ไลโซปัส
ไลโซปัส
เป็นสปอร์ที่เป็นสีเขียว
ไล โซปัส
แต่ว่าถ้าจะส่องเห็นตัวมันต้องไปย้อมสีฟ้าแล้วค่อยไปส่อง
เปอร์จิลัสไลโซปัส แอสเปอร์จิลัสแอสเปอร์จิลัสไลโซปัส
จะค่อยจะเห็นตัวมันจะเป็นอย่างนี้เป็นคือจำพวกองุ่นนะหน้าตาเป็นอย่างนี้
แอสเปอร์จิลัสไลโซปัส ไลโซปัส
หน้าที่ของไลโซปัสคือ ย่อยซากพืชซากสัตว์เหมือนกันแต่ว่าไลโซปัสจะย่อยย่อยซากสัตว์ได้ดี มันสิเปื่อยเร็วขึ้นผู้ใดเห็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนั่นสิก็ไปใส่ก็ได้ มันก็สิเปื่อยเร็วขึ้น
แอสเปอร์
บอเลนเดอร์ขี่แต่ว่าลานเดอร์ นะครับพวกนี้มันจะและที่สำคัญไลโซปัสเนี่ย
แอสเปอร์จิลัสไลโซปัส
เจริญเติบโตแบบไม่เหมาะสมได้สภาวะร้อนแค่ไหนมันอยู่ได้ ร้อนแปดสิบองศา
อ๋อ
แปดสิบองศาก็คือน้ำร้อนแต่ไม่ได้เดือด นะครับมันอยู่ได้ แสดงว่ามันต้องทนแลกได้ นะครับ ต่อมา นี่ย่อยซากสัตว์ยังไง หนังเข้านี่หนังเราเนี่ย ถ้าเรากรีดออกมาเอาสักเสี้ยวเดียวสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วไปใส่ขี้ผึ้ง แล้วก็เฉือนให้บางที่สุดเล็กกว่าเส้นผมประมาณสักสองเท่า แล้วไปส่องกล้องดูเราจะเห็นเซลล์แบบนี้กลุ่มเซลล์แบบนี้
อ๋อ
นะครับ เซลล์แบบนี้ แล้วเป็นเส้นใยพวกนี้ถ้าใครเข้าใจจริงๆเราจะพูดได้หมดเลย
Aspergillus
เราพูดได้เป็นฉากๆด้วย นะครับ เดี๋ยวก็ได้ใครสอบผ่านได้ได้ลุยกันแน่นะครับตัวต่อมา ชื่อว่าเพนิซิลินมีสองตัวเหมือนกันเพนิซิลินหมายเลขหนึ่งและเพนิซิลินหมายเลขสอง
Penicillin Penicillin
นะครับสปอร์เป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพนิซิลินคุ้นๆไหมเพนิซิลินเพนิซิลิน ใครเคยกินยา เพนิซิลิน เม็ดแคปซูลเม็ดแคปซูลสีฟ้าเขียว
Aspergillus
อ่านั่นแหละ
Aspergillus
มันเป็นยาปฏิชีวนะชนิดหนึ่งใช่ไหม มันโดนทำมาจากอะไรรู้ไหม มันโดนทำมาจากเชื้อตัวเนี้ยชื่อว่าเพนิซิเลียม
Penicillin
ยาเพนิซิลินที่เรากินอยู่เนี่ย ได้มาจากเชื้อราที่ชื่อว่าเพนิซิเลียม เขาเอามาสกัดทำเป็นยาเพนิซิลิน เห็นไหม หน้าที่มันก็เลยเป็นตัวจัดการโรคพืชได้เป็นอย่างดีเช่น แอนแทรคโนส โคนเน่า รากเน่าผลเน่า โรคเหี่ยว Microsoil เอาอยู่ทั้งหมด เห็นไหมแต่ว่าเราถ้าไม่มาวันนี้คงก็ไม่จะไม่รู้ก็จะคิดว่าอะไรครับ
Penicillin Penicillin
ขายยาว่าซะ เอาไปเอามากกว่าก็ได้ขายไปดิ พอยาก็ตาย
Penicillin Penicillin
ใช่ไหมมันไม่ใช่ค่ายาเนาะ แต่ถ้าใครไม่สนเรื่องเข้าดีเข้าเด้งค่ายาอ่ากำจัดการงอก
Penicillin Penicillin
จิ้มเรื่องยาเรื่องโรคอย่างเดียวเลยสบายมากเพราะว่าเราเห็นมันอยู่ทนโทษ
Penicillin
เนาะ
Penicillin
เพราะว่าเห็นเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไปแข่งกับสารเคมีเพราะว่าหนึ่งเราปลอดภัยสารเคมีไม่ปลอดภัยสองใช้สารเคมีแล้วมันไม่หายไง มันเป็นหน้าที่ของเราแล้ว ขึ้นกับคุณจะกล้าออกไปคุยกับเขาไหม
Penicillin
ขับรถผ่านนั่นสีกล้ารถอีโคตัวเองจอดลงถามไหม
ถาม
ถามสักสิบคนมันต้องได้สักสองแหละ
กล้ากล้า
ลูกค้าว่านี่
อ่าบอกครับ
หญ้าเราเป็นโป่งหลายแต่ว่าพืชละงาม
เออ เออนั่นแหละ นั่นแหละตัวต่อมาชื่อว่ากิโอคาเดียม กีโอคาเดียมกีโอคาเดียมเนี่ยทำหน้าที่มันถ้ามันโตแล้วนะมันถ้ามันไปโตในไหนมันจะทำหน้าที่ผลิตสารแอนติบอดีและสารพิษ ถ้ามันไปโตอยู่ตรงนี้ รอบๆตัวมันจะไม่มีเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อราอยู่เลย มันจะสร้างสารพิษ กำจัด กำจัดทิ้งให้หมด นะครับ แต่สร้างสารพิษไม่ได้เป็นพิษต่อเรานะพิษต่อกลุ่มที่มันเกิดโรคพืชนะครับเช่นโรคอะไรครับโรครากเน่าโรคราขาวที่บ้านเขาเจอเนี่ย ราน้ำค้างราน้ำค้างเนี่ย
แม่นเป็น
อ่าเป็นเอาไปใส่ใส่ไหม บอนาใช่ไหมตัวรากเน่าโรคตายพาย Microsoil เราเอาอยู่ เอาอยู่เป็นอย่างดีนะแต่เอาอยู่ไม่ได้แปลว่ามันจะตายอยู่แล้วนะ ต้นสิตายอยู่แล้วไปเอาของเขาไปใส่กับตายที่เก่ามันสิตายอยู่แล้ว
โดย
เนาะ ต้องเป็นระยะที่มันเห็นเนี่ยเห็นมีการกระจายของเชื้อแหละประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเอาอยู่ confirm ให้ได้แต่ถ้ามากกว่านั้นมันจะตายแล้วมันคือตายเพราะว่าบางไงครับถ้าเป็นคนก็คืออวัยวะภายในมันพังหมดแล้วเปรียบเสมือนคนกับพืชเนาะ
โดย
นะครับ ต่อมาเชื้อตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบิวเวเลีย
บิวเวเลีย บิวเวเลีย
บิวเวเลียจะทำหน้าที่จัดการ แมลงศัตรูพืชและสัตว์ศัตรูพืช จัดการอะไรมาเบิ่ง นี่ ผู้ใดเคยไปขุดจักจั่นเล่ไล่ วายนกยุมาสั่งยุกายยุเขาน่ะ เคยใครเคยกินถังเช่า
ถังเช่าโดย เคย
ถังเช่าเรสแควร์ใช่ไหม
ครับ
ถังเช่าก็เกิดจากเชื้อรากลุ่มนี้แหละ
เอาเอาเสื้อตัวนี้
มันก็คือหนอนที่มันไปเกิดอยู่ข้างในใช่ไหม
โดย
แล้วเชื้อราก็เข้าไปอยู่ในตัวหนอนแล้วมันเกิดเป็นเห็ดแล้วเขาก็เอาออกมาใช่ไหม
โดย
แล้วเห็ดพวกนี้จะเกิดสร้างสารพิษออกมากลุ่มหนึ่ง และมันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท แต่ทำเป็นสารพิษที่เราเอามาใช้แล้วมันโอเคไง มันดีต่อสมรรถภาพไง นั่นแหละ แต่บิวเวเลียสมมติว่าเขาฉีดไปในใบแล้วสมมตินี่เป็นใบพืชเราฉีดไว้แล้ว มีแมงมากัดปึ้งกิน อีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เชื้อราตัวเนี้ยจะแทงตัวมันออกมาจากตัวหนอนหรือตัวแมลง หรือเราฉีดไปแล้วเราไปโดนไข่แมลง มันก็จะแทงตัวมันเข้าไปกินไข่แมลง นี่คือความโหดร้ายของมันเหมือนเอเลี่ยนอ่ะเห็นปะเข้าไปอยู่ในโตแล้วก็แทงตัวมากแบบนี้เลยสมมติเนี่ยนี่เป็นสปอร์
โดย
ถ้ามันไปเจอตัวแมลงอ่อนๆตัวอ่อน โดนปุ๊บ มันก็จะค่อยๆขยายตัวแล้วมันก็สิคู่มันสิแล้วก็จะตายในที่สุด
อ๋อ
เราไม่ใช่ยาฆ่าแมลง ถ้าเจอการแพร่ระบาดของแมลง ปีก่อนเจอ ปีนี้ให้รีบฉีด หรือปีนี้เจอ เจอยังไม่มาก ฉีดได้ แต่ไม่ใช่ว่าเจอ เอาไปฉีดจีใช่ไหมไม่ตายนะครับ เพราะต้องรอเวลาสาม ห้าถึงเจ็ดวัน สปอร์มันโดนให้มันได้ใหญ่แท่งตัวมา มันจะช้า แต่ว่าถ้าเราฉีดต่อเนื่องเชื้อมันจะอยู่บริเวณโดยปกติ เข้าใจนะครับ หนึ่งเราไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า สองเราไม่ใช่ยากำจัดหนอน เราไม่ยากำจัดฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ไม่ใช่ยา แต่เรากำจัดได้ด้วยตัวของมันนะครับ นี่ เมื่อกี้เป็นกลุ่มของเชื้อราทั้งหมด เชื้อราที่เข้าไปทำลาย แต่สองตัวนี้นะครับ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่รวมเข้าไปอยู่ใน Microsoil สามตัว ในไมใน Transform Soil เนี่ยมีเชื้อราทั้งหมดเจ็ดตัว มีเชื้อแบคทีเรียทั้งหมดสามตัว รวมกันเป็นสิบชนิดอยู่ใน Transform Microsoil นะครับ และทีนี้เชื้อแบคทีเรียกลุ่มนี้นะครับ สามพี่น้องตระกูลบาซิลัส มันจะมีบาซิลัสพูมิลัสบาซิลัสซับติลิส บาซิลัสพูมิลัส และบาซิลัสเมตาลิเซียม ชื่อมัน ถ้าบอกว่าบาซิลัสก็พอเนอะบาซิลัสก็พอนะครับ
บัส
หน้าที่มันคือป้องกันและทำลายโรคทั้งนั้นเลยโดยตรงนะครับ โรคโดยตรง จดไว้ให้ตัวเองรู้เรื่องนะครับ สอบให้ผ่านคุณได้ความรู้นั่นคือความคุณประสบความสำเร็จนะนะครับ
บิวเรีย
แต่หนูก็อยากได้เหมือนเดิมอาจารย์บอก
<laughs> เด็กได้อยากได้
กลไกมันเป็นยังไง กลไกบาซิลัสซับติลิสเป็นเชื้อแบคทีเรียที่แพร่กระจายปุ๊บ
บาซิลัส
ถ้าเจอเชื้อแบคทีเรียด้วยกันเอง มันจะเข้าไปทำลายทันที ออกฤทธิ์โดยตรงนะครับ ต่อมาเช่นโรคอะไรครับ โรคเน่าคอดินเห็นไหมต้นบักฮุ่งเฮ้าเน่าๆนี่งานนี่เริ่มแล้วเริ่มโค่นแล้ว
หนอนเออ
โรคอะไรครับ ดอกไม้ ดอกไม้พี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยหน้าบ้าน แต่อยู่ดีทำไมมันมันเกิดอาการอย่างนี้เกิดขึ้น
โดย
อันนี้ก็คือกลุ่มละกลุ่มเชื้อเนาะ
โรคราสีเลือด
นะครับ ต่อมาบาซิลัสพูมิลัสทำหน้าที่อะไรครับ เป็นพี่คนกลาง เป็นพี่ของซับติลิส ภูมิลัสเป็นเป็นพี่คนกลาง บาซิลัสทำหน้าที่ฆ่าซับติลิสภูมิลัสทำหน้าที่ฆ่ากัน แต่ฆ่าแล้วคายสารเคมีทิ้งไว้ตรงแผลด้วย เพื่อที่จะเผื่อมันไม่ตายหรือเชื้อตัวอื่นกลับเข้ามาที่เดิม
บาซิลัสซับติลิส
มันจะได้เอาสารเคมีตัวนั้นยับยั้ง
บาซิลัส บาซิลัส
เห็นไหม
บิวเรียบิวเรีย
นะครับ เชื้อตัวนี้นะครับ อ่านอ่านก็ได้นะทุกคนอ่านถ้าใครอ่านได้ก็ก็จะดีมากเลยเนาะหรือตัวเล็กไป
บาซิลัสบาซิลัสบาซิลัสซับติลิส บาซิลัส
ก้าน
เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ด้วยสัตว์นะครับ ต่อมา นี่เห็นไหมครับโรคนี่เห็นไหม ถ้าเจอแบบนี้บ้านเราชอบเป็นพวกว่าเพลี้ยไฟ ไม่นั้นก็เชื้อราลง แต่ความจริงไม่ใช่ ถ้าเจอแบบนี้เนาะมันคือกลุ่มแบคทีเรีย กลุ่มแบคทีเรียเลยครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแบคทีเรียเท่านั้น แล้วเราเอาไปยาอื่นมันก็ไม่ตาย แต่ถ้าเรารู้เราแยกออกแบบนี้เราจบคอร์สเนี้ย เราแยกออก เราไปดูแลเกษตรกร
แบคทีเรีย
ถึงบางทีมันแพร่กระจายเยอะเกิน
แบคทีเรีย
Microsoil เราไม่อยู่ เราก็สามารถเรารู้แล้วเฮ้ยมันเป็นโรคกลุ่มแบคทีเรียนะ ไป search Google หายาที่มันกำจัดแบคทีเรียได้ ให้เขาไปซื้อใช้แบรนด์ไหนก็ได้ หลังจากนั้นเอาปุ๋ยเราใช้มันจะดีเลย มันคือการดูแลไหมดีไหมมีคนดูแลเรา
ครับ
ใช่เราก็ชอบดูแลนะครับ ดูแลโดยเราไม่ได้เสียอะไรด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้จัดการได้เห็นไหมโรคกลุ่มนี้บางทีมันก็แสดงอาการตอนที่เราเก็บหอมเก็บกระเทียมไว้หลังตู้
ໂດຍ ແມ່ນ
บ่มีความชื้นอย่างเลย เป็นอย่างหอมขึ้นเน่า
ໂດຍ ແມ່ນ
มันเน่าอ่ะ
เน่าเปื่อย
หอมกระเทียมน่ะไม่ไม่ได้มีความชื้นเลยนะ บางคนหอยไปผุนดูคือผุนบ่มีไม่มีความชื้นเลยทำไมมันเน่า มันเกิดจากเชื้อพวกนี้แหละ มันแฝงเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งแต่ช่วงเราเจริญเติบโตของพืช
ເປື່ອຍ
มันก็จะเน่าเอง
ปกติว่าไว้อยู่สูง
ຜັກ ເປື່ອຍບໍ
ดินห้อยไว้ก็ยังเป็น
นะครับ ขอแค่ฤดูกาลเดียวครับ ถ้าใครได้ลองใช้เรื่องโรคเกี่ยวกับ Microsoil ผมขอแค่ฤดูกาลเดียว และเขาจะติดเราตลอดเลยนะครับ ขอได้เปิดนะครับทำไมสไลด์ไม่ไป ไม่ได้ทำไมสไลด์ไม่ไปว่าดีล่ะกินน้ำก่อนเหนื่อยไหมครับ
ບໍ່
เออผมก็ไม่เหนื่อยเหมือนกัน
ກຳລັງມ່ວນ
ກຳລັງ
บางคนก็ฟังจนเพลินนะครับ สอบเด้ออย่าลืม